Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมzheewas ตามชื่อคลิปเนี่ยไม่ได้ทำนานมาก เรื่องมันช่างน่าอายเนี่ยตอนเป็นเด็กท่านผู้ชมเคยทำอะไรปั้มๆเป๋อๆหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรแบบว่าเพี้ยนเพี้ยนป่วงป่วง ป่วงกันเลยทีเดียว ใครรู้ป่วงแปลว่าอะไรนะครับคอมเมนต์ได้ โอเค มันจะเป็นยังไงพานี้ไป สมัยเด็กเคยถามแม่ว่า ผมเกิดมายังไง แม่เลยบอกว่า พ่อกับแม่นอนด้วยกัน ก็เลยมีลูกไง เราก็เข้าใจว่าผู้ชายกับผู้หญิงนอนด้วยกันจึงมีลูก ปิดเทอมหน้าร้อนต้องมานอนบ้านยายที่ต่างจังหวัด ยายบอกว่ามานอนใกล้ๆยายสิ ผมเลยร้องไห้ และบอกยายว่าไม่ ผมไม่อยากมีลูกกับยาย โอเค เด็กมันไร้เดียงสานะครับ ตอนเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่องแม้ดีนะแม่ไม่บอกว่าเอามาจากกอไผ่ ตอนนั้นประมาณม.1 ครูวิชาการงานให้จัดตู้ปลา แล้วมันมีปลาแม่ลูกอ่อน ตาย เลยจะทิ้ง แต่เพื่อนบอกว่าครูบอกว่าปลาตัวละคะแนน ด้วยความที่กูรักคะแนนกลุ่มมาก จึงไปหยิบกระดาษมารองศพปลา แล้วเอาคัตเตอร์มาทำคลอดปลา
จริงดิ
สรุปกูทำได้ ลูกปลารอดได้คะแนนกลุ่ม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เรียกกูว่าหมอปลา ใช่เหรอ มันได้เหรอ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวสืบสาวราวรักก่อนนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากปลาหางนกยุงเป็นปลาออกลูกเป็นตัว เน็กเดอะปี๊บกิ้งเลเวลนะแบบเนี้ย ในคอมเมนต์ก็มีคนคิดว่าขี้โม้ชิบหายนะ ตอนเด็กๆจำได้ว่าคือไม่ชอบกินผักมาก แม่จะป้อนข้าวก็เลยบอกว่ากินผักเยอะๆจะได้สวยเหมือนแม่ อีนี่เลยสวนไปเลยจ้า แม่เนี่ยนะสวยดำก็ดำ พ่อที่กินข้าวอยู่สำลักแรงมาก
No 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 แม่มีสะเทือนเนี่ยแบบนี้ เด็ก
คือไปงานศพอะแล้วพระกำลังให้พร ทุกคนคือเงียบมาก แล้วพอพระเริ่ม อายุวโนสุขังพลัง กูเลยตอบไปว่าคลื่นเต่า ตอนเด็กๆย่าเอากุกับพี่ชายไปไร่ด้วย แล้วปล่อยให้กุกับพี่วิ่งเล่นหน้าไร่ ส่วนย่าไปเล่นไพ่กับเพื่อน แล้วบังเอิญมีตำรวจมาถามหาคนเล่นไพ่ กูก็นึกว่าเขาจะมาจับจะมาเล่นกับย่า เลยบอกไปว่าย่าอยู่ในไร่ จังหวะนั้นคือย่าโดนรวบ พร้อมเพื่อนๆ เด็กอีกแล้วนะครับ ป.1 ใส่ชุดว่ายน้ำทูพีชว่ายน้ำกับเพื่อนในสระเป่ายางลมที่บ้านแล้วลุงไปรษณีย์มาส่งของด้วยจริตหญิงไทยใจงามก็ต้องมีความเขินอายเรือนร่างเป็นธรรมดาเลยหยิบหมวกกันน็อกมาปิดบังใบหน้าแล้วเดินโทงๆในชุดว่ายน้ำมารับของจากลุงไปรษณีย์ แทนที่จะหาผ้าเช็ดตัวมาเนี่ยเอาหมวกกันน็อกปิดหน้าไม่เชิงเด็กนะมัธยมนี่แหละมันมีอาคารที่อยู่กลางน้ำแล้วต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าฉันเผลอเตะรองเท้าครูตกลงไปหนึ่งข้างไม่รู้จะทำยังไงเลยเตะอีกข้างหนึ่งลงไป <laughs> เอาละวะ ก็ยังดีกว่าหายข้างเดียวแหละ เฟดตัวจากไป เยี่ยมตอนเด็กแม่เล่าให้ฟังว่านี่ยืนดูแมวกินน้ำแล้วเห็นว่ามันกินได้ทีละน้อยๆนี่เลยจับหัวแมวกดน้ำ <laughs> แล้วพูดว่ากินเยอะๆเลยนะ แมวตายนะครับแบบนี้ ตอนอนุบาลเราเรียนโรงเรียนวัดเราไม่รู้ว่าสีกาห้ามแตะต้องตัวเณรกับพระด้วยความไม่รู้เรื่องเห็นเณรอยู่คนเดียวเลยว่าจะมาชวนเล่นด้วยปรากฏเณรวิ่งหนีในใจเราก็คิดว่าอ๋ออยากเล่นวิ่งไล่จับสินะ ได้ แล้วก็วิ่งไล่จับเณรใช่ไหม บาปไหมเนี่ยเคยเหมือนไม่สบายแล้วจะอ้วกตอนอนุบาลแต่ไม่รู้จะทำยังไงเลยหยิบกระเป๋าเพื่อนข้างๆมาแล้วอ้วกใส่ <laughs> จังไรมากนะครับแล้วรูดซิปให้เหมือนเดิมพออ้วกเสร็จแล้วแม่มารับพอดีเพื่อนข้างๆน่าจะกลับบ้านไปพร้อมกับอ้วกกูนั่นแหละ ความจังไรในวัยเด็กมากกว่านะแบบนี้เนี่ยความมึนของเรานั้นใช้ยาสระผมขวดใหญ่เทลงบนพื้นในห้องน้ำจนหมดสไลด์ไปมาหนุกหนานแม่เรามาอาบน้ำต่อจะสระผมยาสระผมหมดโดนด่าแบบหลีแทบฉีก อะไรคือหลีแทบฉีก หูแทบฉีกเหรอ แล้วเราต้องไปซื้อให้แม่เรารอในห้องน้ำปุ๊บแม่เราแทบข้างอ่ะสิ่งที่ได้มาคือครีมนวดผม <laughs> ฉันคิดว่าพระกับแม่ชีคู่กันความคิดฉันในวัยเด็กคือพระไม่ได้คู่กับแม่ชีเหรอ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยมีความคิดแบบนี้นะใช่ไหมป.2 อาบน้ำในห้องน้ำเผลอทำสบู่ตกโถส้วมกลัวโดนด่าเอามือล้วงไปในโถส้วมควานหาสบู่แม่เข้ามาเจอจับตีตูดหาว่ากูเล่นขี้ <laughs> เยี่ยม ตอนเด็กชอบนั่งดูปลาทองว่ายน้ำมากแล้วสงสัยว่าวุ้นๆบนหัวของมันคืออะไรเลยจับมันมาแล้วกดหัวปลาทองดูว่าวุ้นมันคืออะไรกดไปสักพักปลาตาย แน่นอนนะครับเลยจะทำงานศพให้แต่สงสารที่มันตายคนเดียวเลยจับเพื่อนอีกตัวมาตายด้วย จะได้ไม่เหงา แห้วจริงๆเลยกู บาปซ้อนบาปเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วเรื่องจังไรในวัยเด็กแล้วแบบนี้ ปลาทองมันท้องรอคอยทุกวันว่าเมื่อไหร่จะออกลูกทนไม่ไหวเลยทำการทำคลอดปลาท้อง พร้อมกับบดยาพารากอกปาก และทำการเย็บเรียบร้อย แล้วมันตายไหมเนี่ยตอนเด็กคือเราแบบไม่อยากไปโรงเรียนมากดื้อจนแม่ถามว่าอยากเป็นควายเหรอไม่เรียนอ่ะจากนั้นเราเดินไปเด็ด หญ้ามากิน เยี่ยม แล้วคือเรากลืนแล้วอ้าปากให้แม่ดูพร้อมบอกว่าหนูอยากเป็นควายหนูกินหญ้าได้อะ <laughs> ไม่นะ <laughs> ตอนเป็นเด็กเนี่ย ยังว่าเลยเด็กเขาไร้เดียงสา โอ้ my god สมัยม.ต้นเลิกเรียนตอนเย็นนั่งเล่นแถวที่จอดรถครูแอบเอากระเป๋าเด็กที่ลืมทิ้งไว้โรงเรียนมาเผาเล่น นี่มันความจังไรในวัยเด็กจริงๆนะเนี่ยแล้วก็ปีนต้นไม้สูงๆรอมีคนมาแล้วแอบหัวเราะเลียนแบบปีศาจอยู่ข้างบนสรุปเช้ามาผอ.โรงเรียนทำบุญเอาสายสิญจน์ล้อมโรงเรียนเลยจ้า อันนี้ไม่หำ <laughs> ไม่ขำไม่หำกันเลยทีเดียว โอ้ตอนป.1 ครูจะสอนให้อ่านโดยเรียงพยัญชนะตามด้วยสระกาขา ขาคาไปเรื่อยๆวันละสระพอถึงวันอาสระอีนี่ ตั้งใจให้ถึงหอหีบมากแต่ในหนังสือมันเว้นไว้เลยตะโกนถามครูว่าแล้วหออีนี่ <laughs> ความจังไรในวัยเด็ก โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ย ความจริงมันเป็นแฮชแท็กความบาปในวัยเด็กนะแต่ผมกลัวเหลืองอ่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเรื่องมันช่างน่าอายแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้ วันนี้เปิดไฟนะครับอย่าแปลกใจไม่ได้ปิด